คันนี้รถไกด์ 2019 นะครับ มันมีปัญหาคือวิ่งสะดุด ทีแรกผมก็คิดว่ามันเป็นสะดุดเพราะว่าเราเปลี่ยนท่อแล้วไม่ได้จูนทั้งคอทั้งปลาย แต่จริงๆผมไม่เคยเชื่อเลยนะว่ารถ Harley เปลี่ยนคอและปลายแล้วจะวิ่งสะดุด คำว่าสะดุดของผมคือเมื่อเราวิ่งมาเอื่อยๆเรื่อยๆ จะไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อเราเปิดคันเร่งแรงๆปุ๊บนี่เพื่อเร่งความเร็วทันทีทันใดอ่ะ มันจะสะดุดลงแบบเห็นได้ชัดเลย คราวนี้ก็เลยลองหาสาเหตุดูเริ่มด้วย เพิ่มกล่องจูนเข้าไป ก็ดีขึ้นแต่ไม่เท่าไหร่นะครับ นิดเดียว ถ้า <coughs> มันเป็นที่กล่องจูนจริงอ่ะ มันต้องหายโดยสมบูรณ์แบบ ก็เลยเริ่มหาข้อมูลดู แล้วรถ Touring ปีใหม่ๆอ่ะคอร่วม ไอดีไอเสียมันเป็น เปลี่ยนมาเป็นใช้พลาสติก เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่ามันมีปัญหาอย่างเขาว่าจริงหรือเปล่า
เริ่มต้นด้วยการถอดกรองอากาศก่อนเลยนะครับ แล้วก็ถอดขายึดกรองอากาศนะครับ แล้วก็ขันน็อตเก็บไว้ที่เดิมก่อน โยกได้เลยครับ หลวมมากเลย แล้วก็จัดการถอดชุด Induction Module ชุดหน้าออกนะครับ ต่อไปก็ต้องถอด Manifold ออกมาเช็คว่าทำไมมันถึงหลวม เดี๋ยวมาติดตามกันต่อตอนหน้าครับ